สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Alisaa FL นะคะ กลับมาสู่สตูดิโอน้อยของเรานะคะ วันนี้ช่าไม่ได้ไปไหนนะคะ แต่เนื่องจากในเวลานี้นะคะก็คือเดือนธันวาคมเนาะก็เข้าสู่ช่วงคริสต์มาสกับปีใหม่นะคะ ก็มันก็จะมีพวกเขาเรียกว่าอะไรอะพวกร้านต่างๆ พวก product ต่างๆ เขาจะทำแบบเป็น gift set จัด gift set อันนั้นคู่กับอันนี้ อันนี้เป็น limited edition อันนี้เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาจับ gift set กัน บางคนก็ collect น้ำหอม บางคนก็ collect แบบเสื้อผ้า collect แบบ accessory ที่เป็นแบบเป็นเซตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่เราไม่ค่ะ <laughs> เรา collect ถุงค่ะ <laughs> นี่ <laughs> อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นถุงเขาเรียกนะ polypropylene something เป็นถุงแบบ เขาเรียกว่าเป็นถุงเหมือนเป็นถุงกระดาษแข็งไอถุงพลาสติกแข็งนะคะที่เหมือนถุงพลาสติกที่สีรุ้งที่เราเราไปเดินช้อปปิ้งแถวพวกสำเพ็งพวกแพลตินัมใช่ไหมเออเป็นเป็น texture นั้นนะคะ แล้วก็ที่ Trader Joe's เนี่ยเขาก็จะมีถุงแบบเนี้ยอย่างเงี้ยเงี้ยหลากหลายสีหลากหลายสรรให้ลูกค้าของเขาได้สะสมกันนะคะ เพราะว่า Trader Joe's เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่เขารักโลกนะคะ ก็จะใช้ถุงกระดาษนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ของเขาก็จะประมาณว่าแบบออร์แกนิก แล้วก็รักโลก แล้วก็ผลิตเองแบบเพื่อคุณภาพอะไรเงี้ยเพื่อสุขภาพอะไรประมาณเนี้ย ฉะนั้นร้าน Trader Joe's ก็มักจะให้ถุงกระดาษกับลูกค้าใช่ไหมคะ แต่บางทีของมันหนักอะไรมันหนักบ้าง บางทีเขาก็มีoption ที่เป็นพลาสติกแข็งอย่างนี้ เพื่อให้เราได้มา reuse ได้เอามาเอากลับมาใช้อีกได้นะคะ ทีนี้มันก็จะมีแบบเป็นพวกลายต่างๆอย่างเงี้ยเยอะมากนะคะนี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นมาจากจอร์เจียนะคะ ซึ่ง Trader Joe's เนี่ยมีทั่วเลยนะคะ มีทั่วสหรัฐอเมริกาค่ะมีทุกรัฐนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีถุงพวกนี้ที่มาจากรัฐต่างๆ state ต่างๆนะคะ ซึ่งบางคนที่นี่เขาก็ crazy ในการสะสมถุง ช่าคนหนึ่งแหละเพราะว่าช่าเนี่ยใช้ถุงอันเนี้ยใส่ของกินนะคะ พวกน้ำเอยอะไรเอยพวกเป็นของกินหรือของเราเนี้ยไปทำงานทุกวันนะคะ ก็คือสะพายไปทุกวันนะคะ ก็จะมีหลากหลายสีมากนะคะ ทีนี้เขาก็ออกเป็นเขาเรียกว่าเป็นแคมเปญนะคะ ในการแบบคล้ายๆว่าแบบอ่าลองดูซิเราจะคละถุงให้คุณลูกค้าทุกท่านนะคะใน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 แพ็กเกจอันนี้ก็จะขายอยู่ที่ประมาณสองเหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์นะคะ แต่ว่าถ้าเราซื้อไอ้ที่เขาแขวนอยู่นะคะ อันเดียวๆเนี้ยก็จะขายที่ เก้าสิบเก้า เซนต์ใช่ไหมแต่อันเนี้ยสองเหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์ก็จะมี สาม อันนะคะ แล้วเขาบอกว่ามันจะคละกันนะคะ เราจะไม่มีทางรู้ว่าถุงเนี้ยมันจะมาจาก state ไหนบ้างนะคะ อาจจะมาจากเวลลิงตันมาจากเพนซิลเวเนีย มาจากนอร์ทแคโรไลนามาจากฟลอริดา มาจากจอร์เจีย อันนี้เลยไม่รู้คือก็เลยแบบ อุ้ยตื่นเต้นจังเลยทำไมเขามีสิ่งนี้ด้วยแล้วเราก็ชอบไง เออเราก็ชอบสะสมนะคะ วันนี้ ช่าก็เลยจัดมาเลย <laughs> สามอันนะคะ เพื่อมาเปิดลุ้นไปกับคุณผู้ชมนะคะว่ามันจะเป็นยังไงสนุกดีเนาะซึ่งตัวส่วนตัววะ <laughs> ซึ่งส่วนตัวช่าเนี่ยช่าเนี่ยเป็นคนที่ชอบอะสะสมไออีกอย่างไม่ใช่สะสมสิเขาเรียกว่าอะไรอะชื่นชอบอะเป็นไปได้ก็อยากมีให้ครบทุกรัฐนะคะสำหรับแก้ว Starbucks ที่มันเป็นแบบ เป็นแก้วเซรามิกแบบนี้นะคะสำหรับไว้ใส่พวกของร้อนได้ของเย็นได้นะคะแล้วมันจะมีลวดลายในแต่ละ season นะคะอย่างอันนี้ช่าได้มาหลายปีมากนะคะสำหรับลวดลายของคริสต์มาสนะคะซึ่งเขาก็ไม่ทำอีกแล้วนะคะก็เป็น limited นะคะซึ่งช่าก็ มีไว้นะคะชอบมากนะคะแล้วก็อยาก collect ที่มันจะมาจะเขียนว่าเออของแต่ละรัฐอย่างอย่างเช่นของฟลอริดาก็เขียนว่าฟลอริดาอะไรเงี้ยรัฐอื่นก็จะเขียนว่าเป็นของรัฐนั้นรัฐนี้อะไรเงี้ยซึ่ง อยากได้เหมือนกันถ้าเกิดเราคิดว่าชีวิตนี้เราจะไปครบ ห้าสิบห้ารัฐไหมวะ ห้าสิบห้ารัฐไหมวะ ก็ไม่รู้ไงก็เลยอ่ะเอาไว้ก่อนแต่ตอนนี้เรามาลุ้นเรื่องนี้กันดีกว่าเรื่องถุงอันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะถุงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคุณผู้ชม เรียกว่าอะไรนะ polypropylene polypropylene bag polypropylene polypropylene bag something อ่ะ มาเริ่มเลยค่ะ อันนี้มาจากอะไรบ้างอ่ะ หมดแล้วนะคะหมดแล้วหมดแล้ว โอ้ เอาจริงๆด้วยมันขนลุก <laughs> มันไม่มีลายอย่างนี้นะคะที่ที่ไหนเลยนะคะซึ่งอันนี้มาจากอะไรไม่รู้ว่า เออเราไม่เคยเห็นลายแบบนี้เลยที่นี่นะคะที่รัฐนี้นะคะ เออเราเราเขาบอกได้ป่ะว่ามันมาจากรัฐไหนเขาพูดไหม First Flight North Carolina นี่ไง นี่ไงเราได้อันแรกมาจาก North Carolina นะคะ โอ้สนุกจังเลยชอบ อันนี้นะคะอีกลายหนึ่งนะคะ เออ แมริแลนด์นี่ไง เห็นไหมมาจากแมริแลนด์โอ้ยชอบอ่ะมันสนุกดีอ่ะ แล้วก็ อันนี้นะคะก็ลายสวยอีกแล้วนะคะนี่มาจากอะไรเอ่ย Welcome to Colorado นะคะว้าวอันนี้ใช้ได้ไม่ซ้ำกันเลยอ่ะดีจังนะคะ นี่ สวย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  ตื่นเต้นตื่นเต้นมาแกะต่อนะคะมีคนแกะของฉันแล้วเหรอฮัลโหล ใครล่ะ อันนี้นะคะอย่าลืมนะคะทุก คุณผู้ชมที่อยู่ที่ อเมริกานะคะหรือว่าใครที่มาเที่ยวที่อเมริกาแล้วมีโอกาสได้ไปที่ Trader Joe's นะคะซึ่งเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ไปจับจ่ายซื้อ ไปจับจ่ายใช้สอยไปซื้อของเขาไปซื้อของกินของใช้ ก็อย่าลืมนะคะที่เวลาเช็คอินเคาน์เตอร์ cash out ออกไปมันก็จะมีพวกถุงแบบนี้อยู่นะคะตอนนี้เขาจัดโปร ลงในถุงกระดาษเขาเรียกว่า mystery bag นะคะ mystery pack นะคะก็จะดู หนึ่ง สอง สาม mystery pack นี่เป็นยังไงนะคะก็อย่างที่บอกนะคะเป็นถุงแบบมาจาก ห้าสิบห้า รัฐทั่วสหรัฐอเมริกานะคะเราไม่รู้ว่าจะมีจากรัฐไหนบ้างนะคะอ้าวอันต่อไปอุ้ยนี่ลายนี้ก็สวยอ่ะฉันได้ไม่ซ้ำกันเลยดูสิ อันนี้น่าจะนิวยอร์กแหละใช่ไหมสะพานบรุกลิน yeah อ๋อ yeah ตึก Empire State นะคะ แต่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  baby อ่า สนุกจังเลยอ่ะอันนี้คือ นิวยอร์กนะคะอ้าวอันต่อไปดูก็รู้เลยว่ามาจากไหนนะคะชิคาโกค่ะ อันนี้มาจากชิคาโกนะจ๊ะนี่ The City of Chicago Trader Joe's นะคะ สวยมากอันนี้เขาสวยอีกแล้ว <laughs> นี่ ดูได้ทันทีเลยว่าลุยเซียนา อันนี้มาจากลุยเซียนานะจ๊ะอืม อ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาเปิดอันต่อไปเลยจ้า อันนี้ก็คือเป็นเหมือนเป็น limited edition ของเขานะคะเพราะว่าไม่เชิงหรอกถ้าเราแบบอยู่ในรัฐไหนในรัฐแต่ละรัฐนั้นนะมันเราก็จะได้ใช่ปะ ทีนี้คุณผู้ชมก็ เราคง ชีวิตนี้เราคงไม่รู้เราจะไปทั่วห้าสิบห้ารัฐไหมอะนะ แต่ก็มันก็สนุกดีลุ้นดีอย่าซ้ำนะว้ายตายแล้ว ฉันได้ลุยเจน่าซ้ำอันนึงอ่ะโอ้ โถเอ้ยคุณเอ้ยเธอเอ้ยเธอเอ้ยโถเอ้ยเธอเอ้ยฮัลโหลอ่ะไม่เป็นไรอันนี้ไม่ซ้ำ Evergreen State เราเคยพูดไปในคลิปกับคุณไบรอันว่าชื่อเล่นของแต่ละ state คืออะไรบ้างนะคะย้อนกลับไปดูได้นะคะ Evergreen State มันคือรัฐอะไรนะ มันคือ มันคืออะไรล่ะ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู เอ What ดับเบิลยู เอ What ดับเบิลยู เอ from อ้าวเราไม่รู้ว่าเดี๋ยวนะเราจำไม่ได้อ่ะข้ามไปก่อนอันนี้ ไม่รู้จริงๆอันนี้อะไรอ้าวอันนี้ค่ะใช่ได้อันนี้ก็ไม่ซ้ำเหมือนกันนะคะ อันนี้ ไม่บอกด้วยนะคะว่ามาจากรัฐอะไรนะคะ บอกไหม Turnpike อืมมี Turnpike Turnpike มันน่าจะเป็นอะไรนะ ไม่บอกอะมาจากรัฐอะไรเนี่ย นิว อ๋อ นิวเจอร์ซีย์อยู่ข้างๆนี้ นิวเจอร์ซีย์ค่ะนะได้นิวเจอร์ซีย์มานะคะ อันนี้ก็น่าจะมีข้างๆนะมั้ง โอเค ฮามวอชิงนี่วอชิงตันเหรอ วอชิงตันค่ะ อันนี้มาจากวอชิงตันนะคะ นี่ โอเค วอชิงตัน โอเค ได้ครบ ก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ในถุงก็เรามีซ้ำแค่ลุยเซียนาเองนะคะ ที่มันซ้ำกันนะคะ นอกนั้นเราก็ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ วายตายแล้ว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  นี่เนี่ย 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 เห็นไหมคะ ครบทุกสีทุกสันเลยนะคะ อันนี้นะคะ ก็ มันเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็น ความสนุกนะคะ ความสุขส่วนตัวนะคะ แล้วถุงพวกนี้เราก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าชาก็ใช้อยู่ทุกวันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนนะคะ ใช้ เก็บของได้ใส่ของได้นะคะ ก็ <laughs> คลิปนี้นะคะ ชาก็เลยมาเปิดซองเปิดถุงให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ ว่าคนอื่นเขาอาจจะสะสมอะไรกัน แต่เราก็ไม่เชิงว่าสะสมหรอก collect ถุงนะคะของ Trader Joe's นะคะ ซึ่งเราชอบมากจริงๆนะคะ ซึ่งมีทุกสีทุกไซส์เลยนะคะ ยิ่งเขามาทำเป็นแพ็คอย่างนี้แล้วก็ให้เรามาลุ้นว่าถุงนั้นมาจากรัฐอะไรยิ่งแบบว้าวได้เลยใช่เลยนะคะ <laughs> เอาละค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Alisaa FL ด้วยนะคะ จะครบ สามหมื่นแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อ้อก่อนไปนะคะ ลืมไปค่ะ ก็สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาของขวัญของฝากนะคะ ให้กับคนที่คุณรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนอะไรก็ช่างนะคะ นี่ค่ะของขวัญของฝากที่ดีนะคะ นี่ก็คือกระเป๋าหนังแท้ที่ทำมาจากอิตาลีนะคะ Made in Italy นะคะ ก็คือ ที ดี Teddy Blake New York นะคะ กระเป๋าแบรนด์นี้นะคะ เป็นแบรนด์ของนิวยอร์กนะคะ แต่ ทำที่อิตาลีนะคะ คุณภาพดีมากสวยมากราคาก็แหมจับต้องถึงได้เลยนะคะ คุณผู้ชมก็เพียงกดลงไปในลิงก์ข้างใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็เลือกดูแบบที่คุณผู้ชมชอบ มีหลากหลายแบบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชานะคะ มีโค้ดส่วนลดให้คุณผู้ชม สามสิบ ดอลลาร์นะคะ เพียงกดคำว่า ที บี Alisaa สามสิบ นะคะ ซ่ามี S สองตัวนะคะ กดลงไปนะคะ ชาลดให้คุณผู้ชม สามสิบ ดอลลาร์เลยนะคะ แล้วก็ กด cash out นะคะ ทำการสั่งซื้อนะคะ ของก็จะส่งตรงจาก ยู เอส เอ อเมริกานะคะ ไปที่เมืองไทยนะคะ ได้ feel ว่าสั่งของจากเมืองนอกส่งถึง คนที่คุณรัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วก็ มันจะต้องมีค่าส่งนะคะประมาณ สามสิบเก้า เหรียญเนาะเท่ากับว่าโค้ดส่วนลดของชาเนี่ยชาช่วยค่าส่งคุณผู้ชม สามสิบ เหรียญนะคะ ยังไงก็ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ เข้าไปดูในใต้ลิงก์ที่ชาทิ้งไว้ได้เลยนะคะ กระเป๋าสวยคุณภาพดีมาก คุณผู้ชมจะเห็นว่าชาใช้กระเป๋านี้หลายคลิปมากนะคะ เพราะว่ามันคุณภาพดีนะคะ แล้วก็แบบมันก็สวยด้วยนะคะ มันก็แบบฟังก์ชันมันก็ดีด้วยนะคะ ยังไงก็ ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับ Alisaa FL ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อืม